สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เฉียดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ป๊อบ ปองกูลเผยเข้าใกล้รางวัลที่ 1 ที่สุดในชีวิต ป๊อบ ปองกูลนักร้องชื่อดังโพสต์ข้อความสุดตื่นเต้น ไม่เคยใกล้รางวัลที่ 1 ขนาดนี้มาก่อน อยากได้เลขอะไรบอกมาเลย เรียกได้ว่าการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 นี้ มีสีสันกันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อล่าสุดป๊อบ ปองกูลได้ออกมาโพสต์ข้อความ หลังได้มาเป็นกรรมการในการออกรางวัลในงวดนี้ โดยเจ้าตัวระบุผ่านไอจีว่า มึงไม่เคยใกล้รางวัลที่ 1 ขนาดนี้มาก่อน ตื่นเต้น เอาเลขอะไรดีทุกคน โดยผลรางวัลงวดนี้รางวัลที่ 1 คือ 981417 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวคือ 61 เลขท้าย 3 ตัวคือ 002542 ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวนะฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ